ดี แก๊งอะไรดีครับ
แก๊งล่าขยะ
แก๊งล่าขยะนะครับแก๊งเก็บขยะนะครับอ่ะเป็นนักเรียนชั้นอะไรบ้างเดี๋ยวให้แนะนำตัวทีละคนนะครับพูดช้าๆนะครับเอา ชื่อ
เด็ก ชายนฤทธิ์ล่าหิบ
อ่าชื่อเล่นบอกบอกชื่อเล่นเลยครับ
การ์ตูน
อ่านี่ครับ
เด็กชายธนพัฒน์กบโคนครับ ชื่อเล่นชื่อสันครับ
อ่า
เด็กชายธนวัฒน์ คงวินิจครับ ชื่อเล่นชื่อรีวายครับ เด็กชายณัฐวัฒน์สายยนชื่อเล่นชื่อนิว
อ่าอ่า โยกโยกโยกมาหน่อยครับสายไม้ไม่ถึง
ชื่อเด็กชายกรวุฒิกับประคุณชื่อเล่นชื่อณ ชื่อเด็กชายวีรชิตพลภักดีชื่อเล่นชื่อแกงส้ม ชื่อเด็กชายธรรมชื่อเด็กชายธนพัฒน์สนใจครับชื่อเล่นชื่อสแตมครับ
นะอ้าว ในในบรรดา ของพวกเราเนี่ยจะให้ใครเป็นหัวหน้าดีครับ
คุณสันครับ
คุณสันนะครับนะ อ่าทำไมถึงคิดว่าคุณสันจะเป็นหัวหน้าเราได้ครับ
คุณสันเก็บขยะเยอะ
ว้าวเป็นคนชักชวนได้ไหมเป็นคนชักชวนได้ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเป็นคนชักชวนมานะครับ ตั้งแต่ตื่นมาเนี่ยเราเราทำอะไรบ้างครับตั้งแต่เช้าก่อนมาโรงเรียนน่ะ
ล้างจานแล้วก็ กวาดบ้านแล้วก็ล้างจานนะครับ
กวาดบ้านมันนานจะไปหรือเปล่าไอ้สันอย่างนั้น
แล้วก็ถูบ้านถูพื้นบ้านนะครับแล้วก็เช็ดเตียงครับ
โอ้ โอ้ทำทุกวันทำทำอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอครับ
ครับ
แต่ละคนมาโรงเรียนกี่โมงกันบ้างครับเนี่ยคุณสันมากี่โมง มาถึงแต่เช้าไหม
มาถึงแต่เช้าเลยครับ
เออคนนี้แหละครับเช้าไหม
เจ็ด เจ็ดโมงสอง
โอ้เจ็ดโมงสองนี่แหละครับหรือว่าดูเวลาเป็นกันหรือยัง
เป็นแล้วครับ
เป็นแล้วนะเป็นแล้วนะครับ อ้าวเวลาเรามาโรงเรียนแล้วเราทำเราต้องทำอะไรบ้างครับ
ทำเวรครับ
เออมีอะไรบ้างทำเวรเนี่ย
ทำเวรเก็บขยะ
อ่า
กวาด
กวาด
กวาดใบไม้
กวาดใบไม้
แล้วก็ เก็บพอทีนี้ก็ให้รถ
ไหน เฉพาะช่วงเช้าอ่ะนะ
แล้วก็ให้รถถังขยะมาเก็บใส่ถังขยะแล้วก็เอาไปเททิ้งครับ
ไปนะครับว่าทำไมเราต้องทำความสะอาดครับ
เพราะ บริเวณชอบมีแต่คนทิ้งขยะแล้วพอทีนี้มันก็สกปรกแล้วพวกเราก็ต้องทำความสะอาดนะครับ
อ่ามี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 เพิ่มเติมไหมครับ มีที่แตกต่างจากคุณสันไหม ไม่มีเนาะ แล้วการทำความสะอาดมีผลดีผลเสียอย่างไรบ้างครับ
ผลดีครับ
อ่าผลดีผลดียังไง
ผลดีทำให้โลกสะอาด
ทำ ทำให้
ทำให้โลกน่าอยู่
ทำให้บริเวณพวกเราสะอาดทำให้โลกน่าอยู่นะครับ
เอา เอา เก็บขยะตรงไหนก่อนครับนี่ เอาเดินตามไปเลยโอ้ อืม ถุงแล้วทำไง อ๋อเราทิ้งเลย เอาแค่เต็มถุงใช่ไหมครับ อ้าว สุดท้ายจะฝากบอกพี่ๆน้องๆในโรงเรียนยังไงครับ
ช่วยน้องๆทำความสะอาดด้วยนะครับพี่ๆ
อย่าแย่งกระดาษเด็กน้อยด้วยนะครับพี่
อ้าว
อย่าขอขยะพี่อย่าขอขยะน้องๆด้วยนะครับพี่ๆ
ขยะแล้วอย่าลืมแยกขยะด้วยนะครับ